สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ดูดวงกับอาจารย์เบญจพรพรหมญาณ วันนี้มาพบกับราศีกุมลัคนากุม ใครไม่รู้ลัคนาราศีเอาเดือนเกิดเป็นที่ตั้งได้เลยนะคะ เกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็ฟังราศีกุมลัคนากุม อาจารย์ก็ได้กะได้ทำการทำนายเปิดดวงเปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ เป็นการอ่านโดย General Reading เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของใครจนกว่าจะได้ดูดวงแบบส่วนตัว เท่านั้นถึงจะเป็นดวงของคุณคนเดียวนะคะ มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ บางดวงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้เงิน โบนัสตกเบิกหรือได้เงินกู้ทำสินเชื่อผ่านนะคะ หรือกำลังได้รับเงินก้อนใหญ่เกี่ยวกับโชคลาภหรือเพิ่งถูกหวยถูกรางวัลมานะคะ ประมาณนั้น หรือได้ผลกำไรจากการค้าการขาย ซึ่งเป็นกำไรอาจจะได้ทั้งสองทางนะคะทำอาชีพการงานให้ทำสองอย่างขึ้นไปนะคะ เป็นประมาณว่าจะถูกโฉลกเกี่ยวกับการค้าการขายของกินของใช้ของสวยงาม หรืองานด้านบริการบันเทิง สวยงามอะไรแบบนี้นะคะเกี่ยวกับบ้านพักที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์ที่คุณกำลังชั่งน้ำหนักชั่งจิตชั่งใจ ว่าจะตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย บ้านพัก หรือคอนโดห้องเช่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะซื้อจะขายหรือจะทำอะไรเกิดขึ้น หรือจะซ่อมบำรุง หรือจะทำอะไรนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีการชั่งน้ำหนักชั่งใจนะคะ แต่ที่อาจารย์มองเห็นก็อาจจะได้แค่คิดนะคะ ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็อาจจะต้องหมุนเงินหนัก หรือเลื่อนชะลอดีเลย์ไปก่อน อาจจะไม่มีช่าง หรืออาจจะอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นก็แล้วแต่เคสแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับการเงินก้อนหนึ่งนะคะ ก็เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ลงทุนบุกบุกเบิก เริ่มต้น หรือลงทุนไปแล้วก็อาจจะรอผลความสำเร็จผลกำไรอะไรแบบนี้นะคะ ก็บางดวงเจ้าชะตาถ้าทำไปพอสมควรแล้วก็จะได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะได้จากผลกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บางดวงเจ้าชะตาเพิ่งเริ่มต้นก็ให้รอความสำเร็จนะคะ ก็ใจเย็นๆใจร่มๆรอคอยความสำเร็จนะคะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะคะ มีเกณฑ์ที่รอเงินก้อนใหญ่ก็ยังติดอุปสรรคอยู่นะคะ เงินก้อนนี้ก็ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนสำหรับที่คุณหวังหรือรอคอยหรือมีเป้าหมายอยู่นะคะ ก็ถือว่ายังติดอุปสรรคอยู่นะจุดของเงินก้อนนี้นะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่มากนะคะ มากเท่าไหนก็อยู่แล้วแต่เคสแล้วแต่ดวงชะตาว่าใครจะเป็นระดับเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน เงินพันล้าน ก็แล้วแต่ละกันนะคะ ขึ้นอยู่กับ กิจการงานที่คุณหยิบจับทำแล้วกันนะคะ ว่าใหญ่โตหรือเล็กหรือ เริ่มต้นหรือเท่าไหนก็แล้วแต่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณ อาจจะบางดวงเจ้าชะตาก็เป็นลักษณะที่มีความขัดแย้งทะเลาะหรืออึดอัดกดดันนะคะ รวมๆไปแล้วถ้าบางดวงเจ้าชะตา มีญาติมิตรพี่น้องเข้ามาร่วมก๊วนร่วมแก๊งหรือมาร่วมหุ้นลงทุน หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นร่วมหุ้น partner จะทำอะไรกันก็แล้วแต่ เป็นชั่วโมงที่อึดอัดกดดันตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะยุติพัก หยุดเลิก หรือทำหรือทำต่อหรือพอแค่นี้ หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นภาวะอึดอัดกดดัน นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะญาติมิตรพี่น้องที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณทุกประตูสำหรับบางเคสบางดวงเจ้าชะตาเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่อยู่ในจุดนี้ก็ก็เลยผ่านละกันนะคะ เกี่ยวกับบริวารคุณก็เป็นลักษณะที่ เป็นดวงของบริวารไม่ดีไม่ซื่อสัตย์นะคะ หมายถึงว่าลูกน้องบริวารลูกจ้าง หรือคนรอบตัวนะคะ บริวารหมายถึงคนรักก็ได้ ลูกก็ได้ ลูกจ้างลูกน้อง หรือใครก็ได้ ซึ่งเป็นคนใกล้ตัว ก็ถือว่าเป็นจุดของบริวารแล้วกันนะคะ คุณมีภาวะที่ ไม่ค่อยหมายถึงลูกน้อง บริวารไม่ค่อยเชื่อฟังหรือทำงานให้เสียหาย ทำให้มีความอึดอัดกดดันนะคะ รวมไปถึงที่บอกเมื่อกี้ภาวะของญาติมิตรพี่น้องคน ร่วมกิจการงานทั้งหลายนะคะ ก็ทำให้อึดอัดกดดันในทุกทางก็ได้นะคะ รวมแล้วก็อาจจะ มีภาวะที่บางดวงเจ้าชะตาก็มีความที่ว่าญาติมิตรพี่น้อง ป่วยไข้แล้วคุณต้องดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณก็ต้องแบกต่อไปดูแลต่อไป โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เป็นภาวะจำยอมหรือ บังคับหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นภาวะที่คุณจะต้องอดทนหรือฟันฝ่าต่อไปนะคะ เกี่ยวกับคนรักคู่ครอง ในบางดวงเจ้าชะตาให้ระวังบุคคลที่สามนะคะ ระวังความขัดแย้ง ระวังการหึงหวงทะเลาะนะคะ แต่ในบางคู่ก็เป็นลักษณะที่คนรักคู่ครองของคุณนะคะ กลับกันก็ได้เป็นไวเวอร์ซ่า ถ้าคุณเป็นหญิงก็เป็นแฟนของคุณนั่นแหละนะ คุณจะเป็นชายเป็นหญิงก็กลับกันก็ได้เป็นคู่รักคนรักของคุณนั่นแหละกลับกันก็ได้ประมาณว่าเขาไปบนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ถ้าบางดวงก็สำเร็จแล้ว ก็ถือว่าเขามาทวงคุณก็แล้วกันนะคะ หรือบางดวงเจ้าชะตาคู่ครองคนรักของคุณ ไม่เคยไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือหมายถึงว่า อาจจะมีความคิดว่าจะไปขอพรหรือ สำเร็จแล้วยังไม่ได้ไปแก้ไขที่จะไปถวายของหรือไปทำตามที่พูดที่ตั้งสัจจะไว้ ก็ให้รีบเร่งดำเนินการได้แล้ว เพราะว่าเขาทวงนะคะ แต่บางดวงเจ้าชะตาที่เป็นลักษณะที่เป็นคนรักคู่ครองของคุณก็เป็นลักษณะที่ แฟนของคุณคนรักของคุณ ไม่เคยไหว้เจ้าที่เลย ให้รีบไหว้ด่วนๆนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ไหว้แต่ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามีสองคนผัวเมียใช่ไหม ไอ้ผัวก็ไหว้จังเลยไอ้เมียไม่เคยไหว้เลยอีกคนไหว้อีกคนไม่ไหว้อะไรแบบนี้นะคะ สลับกันอาจารย์แนะนำว่าให้ไปไหว้กันแล้วกันนะคะ ภัยพิบัติของคุณก็เป็นลักษณะที่ ให้ปล่อยวางผ่อนคลายอะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ ไม่ต้องไปเคร่งเครียดวิตกกังวลอะไรไปล่วงหน้าประมาณนี้ละกันนะคะทำอารมณ์สุนทรีไป นะคะ หรือคุณเคยทำ แบบไหนก็ทำต่อไปหมายถึงอาจจะหมายถึงการอยู่การกิน บุคลิกภาพแต่ในบางส่วน ก็ให้ปรับเปลี่ยนในตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องมีลูกน้องลูกจ้างบริวารคนใกล้ตัว สมมติว่าแฟนของคุณไม่ชอบให้คุณทำแบบนี้นิสัยแบบนี้ ขี้หึงขี้หวงหรือทะเลาะขัดแย้งกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในจุดๆนี้นะคะ ก็ถือว่าถ้ามันเกิดแล้วก็ต้องปล่อยผ่าน ปล่อยวางว่าเออเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะลดละเลิกหรือเบาลงแล้วดีแล้วได้แค่นี้ก็ถือว่า ก็ปล่อยผ่านปล่อยเลยนะคะ ความสุขสมหวังก็ให้ระวังความขัดแย้งหึงหวง หรือไปตอนนี้คุณไปทะเลาะกับใครอยู่นะคะ เป็นความสุขสมหวังที่คือ มีความคิดเห็นไม่ลงรอยตรงรอยกันก็จะมีความ ขัดแย้งกันในหมู่ญาติหมู่เพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งที่อาจารย์บอกนั่นแหละนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวในจุดที่ คิด จะทำเพิ่มทำเติมนะคะ แต่ถ้าทำไปแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำหยิบจับนะคะ เพราะที่อาจารย์มองเห็นก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้ ลงทุนอะไรใหม่ๆ แต่บางดวงก็ต้องอยู่ดูภาวะเงินในกระเป๋า เพราะว่ามีภาวะที่เกิดปัญหากับเงินก้อนใหญ่ ก้อนที่คุณรอคอย ซึ่งติดปัญหาอยู่ ก็เลยยังต้องนิ่งชะลอเลื่อนดีเลย์ไปก่อนนะคะ รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็ ประมาณ ถ้าคิดจะเดินทางนะตอนนี้ ก็ยังเหมือนต้องเลื่อนดีเลย์ไปก่อนนะคะ มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับ คุณเป็นคนที่มีแบกรับภาระ ของผู้อื่นหรือชอบเป็นคนขันอาสา นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวัง การถูกใส่ร้ายป้ายสีคดีความ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลให้ อาศัยทางบุญเข้าไปช่วยเหลือ นะคะ หนุนนำทำให้ ปัญหาต่างๆลดละและเบาลงหรือหายไปนะคะ ถ้าดวงไหนเจ้าชะตาไหนไม่ค่อยไม่เคยสวดมนต์เลย อาจารย์ก็แนะนำให้สวดมนต์นะคะ แล้วจะดีมากนะคะ มีเกณฑ์ที่ถ้าใครทำงานประจำจะได้มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเงินเดือนขึ้นนะคะ ในจุดของ ทำงานประจำก็ให้ไหว้เจ้าที่ที่ทำงานและที่บ้านด่วนๆนะคะ และรวมไปถึงใครที่คิดจะรับราชการหรือทำราชการอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ เลื่อนขั้นติดยศติดตำแหน่งติดดาวนะคะหรืออะไรเนี่ยหรือประมาณว่ากำลัง สอบเลื่อนขั้นสอบเตรียมสอบเทียบอะไรก็ได้นะคะกำลังคิดอยากจะทำราชการรับราชการหรือกำลังสอบกำลังอะไรถือว่าคุณ คุณผ่านกันแล้วกันนะคะคุณจะได้รับราชการหรือเข้าไปทำงานเกี่ยวกับคนมีสีเป็น หัวคะแนนเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นนักการเมืองก็รวมๆอยู่ในนั้นก็แล้วกันขึ้นอยู่ว่าคุณจะสอบไป เลื่อนไปได้ถึงชั้นไหนนะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลถ้าใครอยู่ในดวงขาลงอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ ปรับเปลี่ยนในตัวเองนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับบุพกรรมดีกับบุพกรรมไม่ดีว่าตอนนี้ใครอยู่ในช่วงขาขึ้นก็หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะบางดวงเจ้าชะตาก็อยู่ในช่วงขาลงหยิบจับทำอะไรรู้สึกว่ามีแต่ ติดขัดมีปัญหาเพราะฉะนั้นให้มุ่งเน้นทางบุญสวดมนต์ เป็นยากินยาทานะคะ การทำบุญด้วยการให้เงิน หรืออีกส่วนหนึ่งเป็นการให้ทานซึ่งแตกต่างกับการสร้างบารมีการสร้างบารมีคือการสวดมนต์นะคะคนละคนละอย่างกันนะคะอย่าไปปนกันนะคะ ถ้าไม่รู้อะไรก็สอบถามคอมเมนต์มาได้นะคะฟรีหนึ่งข้อนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ มีเกณฑ์ เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยานพาหนะหรือทำกิจการงานเกี่ยวกับการเดินรถเดินเรือเดินอากาศ ทางเครื่องบินทางเรือทางรถ ทางบกอะไรก็แล้วแต่เน้นไปเรื่องคุณอาจจะทำงานเป็นสจ๊วตเป็นนักขับขี่หรือทำ import export ก็ได้รวมไปแล้วทั้งหมดทั้งมวลเน้นไปเรื่องรถ อาจจะมีเกณฑ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนออกไปก็ได้นะคะถ้าไม่มีเกณฑ์ได้ใหม่ซื้อใหม่ก็เป็นลักษณะที่คุณมีเกณฑ์ซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะหรือ ทำกิจการงานเกี่ยวกับเรื่องรถ หรือขายรถเปิดเต็นท์รถซ่อมรถ นะคะประมาณนี้นะคะคุณไม่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยรถยานพาหนะที่คุณใช้ดูแลอยู่ก็ประมาณมีการซ่อมบำรุงใน ชุดใหญ่เลยนะคะอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ถ้ามีหนึ่งคันก็คันเดียวนั่นแหละนะคะแต่ถ้ามีสองคันก็สองคันนั่นแหละนะคะจะซ่อมบำรุงหรือจะซื้อใหม่แลกเปลี่ยนออกไป หรือจะดำเนินการอย่างไรก็เน้นไปเรื่องรถก็แล้วกันนะคะมีการรอคอยอยู่นะคะถ้าจะซื้อจะขายก็มีเกณฑ์ ซื้อขายได้แต่ยังติดอุปสรรคอยู่เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลให้นิ่งรอเลื่อนชะลอดีเลย์ไปก่อนนะคะถึงจะสำเร็จนะคะชั่วโมงนี้ จะเป็นช่วงของการหมุนเงินหนัก ปรับเปลี่ยนในทุกทางนะคะแล้วคุณรออะไรก็รอแบบทรมานมากนะคะ รออะไรรอนานนานนะคะรอแบบทรมานจิตทรมานใจเหลือเกินทำไมเมื่อไหร่จะได้สักทีนะคะถ้าบางดวงเจ้าชะตารอคอยเกี่ยวกับความรัก อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือคุณอยู่ต่างประเทศคุณอยากจะกลับไทย ก็ก็รอการ เดินทางก็ได้นะคะ เพราะมีการที่ว่ามีเกณฑ์เดินทางเกิดขึ้นใช่ แต่แต่ถึงเวลาคุณอาจจะได้เลื่อนได้ชะลอดีเลย์ หรือปรับเลื่อนไปก่อน ซึ่งบางดวงเจ้าชะตาก็ถือถึงว่า ยังไม่ได้เดินทางจะไปหรือจะกลับหรือจะไปทำงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่รอก่อนละกันนะคะ ประมาณนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีความวิตกกังวลซึมเศร้า โฮมซิกนะคะ คิดถึงบ้าน คิดถึงคนที่ อยากไปหาอยากไปพบแต่ก็ไม่ได้ปะกันแหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ทรมานจิตใจเหลือเกินนะคะ ประมาณนี้อาจารย์แนะนำให้เสริมทางบุญนะคะ คือสวดมนต์ให้ประจำแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายหรือดีขึ้นเบาขึ้นนะคะ เบาลงนะคะ กิจการงานก็จะเจริญร่ำรวยนะคะ ก็ถือว่าแล้วแต่ดวงเจ้าชะตาใครอยู่ใน ดวงขาขึ้นก็จะมีแต่ขึ้นขึ้นนะคะ ก็ให้เสริมทาง ภาวนา เสริมทางบุญสวดมนต์ให้ประจำนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ ช่องของอาจารย์นะคะ ช่องดูดวงอาจารย์พรหมญาณนะคะ หมายถึง ดูดวงที่อาจารย์เปิดนี้เป็นสองช่องนะคะ ช่องอาจารย์อจเบญจพรพรหมญาณมีสองช่องนะคะ ถ้าช่องช่องเดิมจะใส่เสื้อสีออกแดงเลือดนกหน่อยนะคะ เป็นคอลักษณะ ฟางๆหน่อยนะคะ ช่องใหม่ก็จะประมาณเสื้อสีดำๆนะคะ สไตล์นี้นะคะ ก็ ช่องใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดผู้ติดตามก็ประมาณหกร้อยนะคะ เพราะว่าช่องมีการสื่อสารติดขัดนิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องมาทำช่องเพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นช่องของอาจารย์นะคะ ดูย้อนหลังก็ไปดูที่ช่องเก่า นะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ อย่าอย่าหายไปไหนนะคะ อาจารย์จะกลับไปทำต่อนะคะ ก็กดติดตามกันไว้จะได้มีดวงแม่นๆแน่นๆให้ ฟังกันจุใจนะ เจาะลึกเจาะถึงเกินเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากรู้ดวงก็ฟรีหนึ่งข้อในคอมเมนต์หรือในคลิปทุกคลิปนะคะ อาจารย์ว่างก็จะมาตอบให้นะคะ หรือโทรเข้ามาได้นะคะ สนใจดูดวงแบบส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ ศูนย์ หก สาม เก้า หก เก้า ห้า สอง ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ บี อี เอ็น ดอท เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ฝากช่องใหม่และช่องเก่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ก็อาจารย์ก็ทำนายดวงมามากกว่า สิบ ปี มีความชำนาญ หรือมีความแม่นยำสูงนะคะ ก็ลองเข้ามาชมมาฟังกันดู ถ้าใครผ่านมาพบอาจารย์ก็แนะนำตัวนะคะ ก็ฝากช่องด้วยละกันนะคะ อยากรู้ดวงอยากฟังดวงแม่นๆ ก็เชิญในช่อง YouTube นะคะ ถ้า TikTok ก็อาจจะเป็น ทำนายดวงแบบสั้นๆนะคะ ถ้าแบบละเอียดก็จะต้องมาที่ช่อง YouTube หรืออาจจะไปตรงจุดที่อาจารย์ทำ ทำดวงแบบ สัก ยี่สิบ นาที ประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นดวงที่ละเอียดและครอบคลุมนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกดติดตาม Subscribe ไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ